สวัสดีค่ะทุกคนแม่ปาล์มค่ะ วันนี้นะคะ แม่ปาล์มก็จะพาทุกคนไปกินไอศกรีมไข่แข็งกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แม่ปาล์มก็สั่งจากแอป Shopee Food นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้ส่วนลดค่ะ เราถึงได้สั่งมานะคะ แม่ปาล์มสั่งเป็นไอศกรีมไข่แข็งหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ไอศกรีมแท่งข้าวเหนียวดำสิบไม้นะคะ ยอดจ่ายของแม่ปาล์มทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ แต่แม่ปาล์มได้โค้ดส่วนลดและโค้ดส่งฟรีนะคะ ก็เหลือเป็น แปดสิบสอง บาทค่ะ
มาแล้วค่ะ
แม่ดูหน้าแม่ตอน
<coughs> ไอติมไข่แข็ง
ใช่แม่ดูขอนะเป็นเป็นสาวเอมี่
แล้วพอตำหน้ามัน
แม่เดโนตัดผมไหมแม่เดโนตัดผมไหม
<coughs>
เป็นสาวเอมี่เลยแม่เดโนตัดผมไหมแม่ดูวะ
จะจัด
อืม
เดโนตัดผมไหมนะ
นี่ของน้องของลูกๆค่ะ
ไป
กินแท่งสิบบาทไปเลย
โอนนะพอ
ทั้งหมดร้อยสี่สิบห้าบาท
มานะ
แต่ลดเหลือแปดสิบสองบาท ไอติมสิบแท่งค่ะ
อุ้ยแม่สิบแท่งจะกินไงไหว
นี่ เอาแกะ
สิบแท่งกินสิบวัน เหรอแต่ว่าคนอื่นอาจจะกินสิบวันแต่บ้านนี้กินสอง
น้องถือกล้อง น้องถือกล้อง ถือแนวนั้นน่ะ
คนอื่นนะคะ อาจจะกินสิบวันหมดนะคะ แต่บ้านเรานะคะสองวันหมดแน่นอนค่ะ
โอ้ย
เด็กๆ
ดูดูรีวิวหันกล้องดูดี มืออย่าสั่น
อยากกินอ่ะ โอเลี้ยงเหรอแม่
ไม่ใช่ค่ะไอติมโบราณรสข้าวเหนียวดำ
ทำไม ดำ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 
ว่าเอาแบบโกนเอาแบบตัดผมแบบ
อุ้ยเห็นตาไข่อ่ะ
อันนพาละ
โกนใช่ไหม
เห็นตาไข่อ่ะ
มีรสนี้รสเดียว
น้องน่ากินเลย
แล้วส่วนนี้เหรอ
ข้าวเหนียวดำ
ในไข่แข็งอ่ะ
ไข่แข้งของแม่
อือ
ไข่
แล้วยังไงคะ
เพราะมันแม่อยากเอามาทำคอนเทนต์
น้องก็อยากกินนะคะ
ตรงนี้นะ
เปียวช้อนมา นะโมเอา เอาไหมลูก
แป๊บนึงขอดัด
กัดออกไหมอ่ะรสข้าวเหนียวดำนะเนี่ยรสข้าวเหนียวดำ
นะมาน้องจับกล้องให้ค่ะ อืม น่ากินอ่ะแม่
มือสั้นน่ะน้องไม่ใช่โฟกัสให้ถูกทีอ่ะ อืมโฟกัสให้ถูกค่ะ
มันพิษที่กล้องไม่ได้พิษที่น้อง
พิธีนองจับกล้องไม่เก่งไง
ว้าว
นี่เห็นไหมถ้าจับกล้องติดมันจะติดตรงนี้ไหมอ่ะ อืม นี่
อืมใช้ช้อนนะ ไม่ออกก็ไม่อ่ะ
นี่เลย นี่เลยโฟกัสตรงไหนโฟกัสตรงไหนอ่ะ
โฟกัส
หันมา หันมา อืม
อื ม รสชาติเป็นไงคะ เป็นไงคะ เหงื่อแตกเลยค่ะ
น้องรู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อไอติมไข่แข็ง
ทำไมคะ
เพราะว่าเขาเอาไข่ไก่ไข่แดงเนี่ยค่ะไปผสมลงไปในไอติม
ฮะ จะได้เหรอ
ได้เนี่ยอร่อยมาก
แล้วก็ไอติมเผือก
น้องอยากลอง ไม่ใช่
ไม่ใช่เปลือกนะข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
อ่ะลองชิมดู
แม่เทน้องหน่อย น้องจะเอา
กัญญาดา
จะเอาตอนนี้แทนนะคะ มันจะได้โอ้โหไข่ใช่ย่อยเลยนะคะ มันดิบ ไข่ดิบเหรอแม่
ไข่ดิบ
มันจะไม่ท้องเสียใช่ไหม
มันมันใช่ไหม อืม
อืมไอติมกะทิกับ
กับไข่
เหมือนบัวลอยอะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนบัวลอย เหมือนไข่มันสุกแต่มันดิบ
มันไข่มันสุกแต่มันดิบเหรอ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมมีไข่
ไข่แดงเยอะมาก
อืม
มันอร่อยมาก เขาไม่ได้ เขาไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ แต่ชอบ แข็งจนหัวสั่นค่ะ
อืม
많아야 마흔 정도로밖에 보이지 않습니다.
제 몸은 전하께서 보신 나이대가 맞습니 다.
รสชาติมันๆนะคะ
예? 백 세가 넘는 것은 제 영혼의 나이입니다. 태어날 때 받은 제 몸은 이미 불타 없어졌고 지금의 몸은 원래 제 것이 아닙니다.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปหน้าแม่ปาล์มจะพาทุก
แต่ก็มันก็เป็นสีดาวสีล่ะ
เพราะว่า
คนไปซื้อไปกินไปเที่ยวรีวิวสั่งอาหาร
โรงเรียนที่แม่ เรียนอยู่อะวัดประสาทนิกรอะ พาแม่มาดูในโรงหนัง
อะไร ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
อืม
เรา
ไปก่อนค่
เรา
คุณครูพามาทุกคนเลยมาดูหนัง
ะ สวัสดีค่ะ
เราเราเวอร์ชันนั้นถึงจริงดีไหมอ่ะ
ไม่มีใครไม่มาใช่ไหม